สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุคนจ้ะ พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ย อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย อุ้ย สิอาบน้ำได้บ่เด้เนาะ เจ๊ดำเอางัวเข้าคอกแล้วเด้อ โอ้ย กุซี่ กุซี่ เอางัวเข้าคอกหรือซับน้ำเฮ้ย นางปล่อยงัวพี่น้องเอ้ย โอ้ย หนาวเด้ <coughs> บ่แม่นงัวบ่อยู่บุ่งเด้อเฮ้ย คือยังอยู่ไกลแท้น่ะ 4 โมงปลาย แต่ว่ามันจะบ่ขึ้นมาเนาะ นางซับน้ำออกจากไฮ่นาพี่น้องเอ้ย อุ้ย จะแม่นหนาวเว้ย สิอาบน้ำนำอยู่ดำ เธออาบแล้ว ป๊าดโธ่ เจ็บ <laughs> กำลังไปจวดจวดกับอีจ่อย มินนี่โทรขึ้นไปด่วนด่วนลงมา โอ้ย
สบายดีพี่น้อง
โพดโพ
มาแต่ยืดเส้นยืดสายแล้วก็ซับน้ำก่อน
<laughs> หากะยืดแต่สองอัน อันนี้นะเฮ้ย สองเพลง หลานสาวด่วนด่วนลงมา ว่าซั่น ย่านแต่ป้าได้ผัว
ย่านแต่ป้าได้ผัว โอ้
โอ้ย หลานก็พอหลานแหละ
นี่มันก็บ่ได้ผัวจักเทื่อเด้
แม่นแล้ว
ไปกำลังสิได้
<laughs> กำลังมาถามว่าเย็นคือเมือไวแท้บ่ผู้บ่าวก็ได้ บ่แม่นน้องเสี่ยวติเฮ้ย
เออ
แม่นแต่ว่าเสื้อดำนะ
น้องอีไม้
เธอโสดบ่ฮะ
โสดแต่ว่า
<coughs> พี่น้องเอ้ย ฝนตกรินเบิดมื้อ หาก็มาหยุด เพราะว่ามันลมหนาว โอ้ เสียงครัวบ้านน้องดำก็เริ่ม ก็เริ่ม
เจ้าฟังนะ ดอกงัวเธอก็ได้
บรรยากาศยามแลงหนาวพี่น้องเอ้ย เนาะ หนาวสองมื้อเนาะเจ๊
โอ้ย หนาวแฮง สองมื้อ
ไปงานแต่งลูกสาวพ่อใหญ่ อัน พ่อใหญ่แบ้พี่น้องเอ้ย รวมพ่อบาโบนั่นเองเนาะ <coughs> เพิ่นโทรลงมาขึ้นมาเด้อเฮ้ยเพิ่นว่าเพิ่นแต่งงานเนาะ แล้วเบิ่งค่าดองจักสิแม่นเท่านั้นเนาะเจ้ ค่าดองจักเท่าใดก็โทรเว้าเนาะ200 ล้านเอ้ย200บ่100 ล้าน
อร่อยละ
ผู้
กับข้ามโคก
ผู้
ทอดเบิดพี่น้องเบิด
ทอดเบิดเด้อพี่น้องบ่ได้ค้างบ่ได้คาเด้
มัน เขาเป็นเงินบาทก็เป็นหลาย
200 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยแต่เงินบาทเราก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเงินมันขึ้นคุมื้อนี้ก็
เงินมันขึ้นเนาะเว้ย
ส่ำสิจวดพุ่นเนาะเมื่อกี้นี่เขาก็ซื้อปลาเพี้ยนะ
เออ
ปลาแม่น้ำคลองน่ะ6 โลผู้เขาสิจ้ำ
ว่าน่ะจำได้จุซะ
บ่ทันได้จ้ำได้จูซ้ำหลานสาวก็ย้านแต่เราได้กินแซ่บ โทรลงมาด่วนๆด่วนเลย
ด่วนเลย อุ้ย
โพดโพมินนี่
น้องมินี่นี่
มันเฮ็ดเส้นปลาดำแล้ว ป้าน่ะว่าอยากให้ปลาดำมันมีผู้บ่าวน้อยมันได้สิได้มีนั่นนี่นะเฮ้ย
ป้านา ป้านาป้าดามเอ้ย ลงไปได้จะเอาผัวน่ะ
อืม
จะเอาอยู่ใช่ เท่านี้ละจวดน้ำเลย
<giggles>
โอ้ย คักเลย
<coughs>
ยังไงป้าลงมาซับน้ำอยู่แน่นี่บ่เนาะ
อืม ไปยืดแข้งยืดขานั่นก็โทรตาม
บ่ได้สิมาเห็นเนาะมาซับน้ำอยู่แน่นี่
แม่นนั่นแหล้ว
หน้าก็ใกล้ทางก็ใกล้ได้นะเฮ้ย
โอ้ย โห
ซับน้ำกันยังว่าสิมีผู้บ่าวใกล้ทาง
อันนี้เพราะว่าอยู่เหล่าพี่
อันนี้เพราะว่าอยู่ดงอันอยู่เหล่าอัน บ่อนอัน ผู้ชายบ่มากาย
หมู่สมัยเรียนนำกันตั้งแต่ เรียนป.4 ป.5 พี่น้องเพิ่นแต่งงานเนาะ อืม บ่เลยโทรลงมาให้ไปจวดนำเพิ่นก็ไปซะ ไปยังบ่ทันพอบ่ทันละพอขวดเนาะเฮ้ยเจ้สมมุติว่าคันแม่นรวมกันนะ เสื้อคอขาดกันนะ
อืม
ทางนี้โทรล่ะ
ไปมาแล้วบ่
บ่ทันละปะบ่ทันละกินปลานำเพิ่นซ้ำ ปลาตาหนึ่งสิแซ่บเฮ้ยปลาคองเนาะ
อืม
ปลาเพี้ย ผู้ใดไปทางนั้นบ้านน้ำพุก็จวดๆเผื่อแหน่เด้อมื้อนี้เนาะ ลำเรื่อง
อืมโอ้ย
ลูกสาวลูกชายอีแม่สอนโทรมาอีแม่เจ้าบ่มาเชียร์เราบ่มื้อแลงว่าซั่นเฮ้ยบ่าวเบลนะ
เออ
อยู่บ้านน้ำพุมื้อแลงเนี่ย ก็บ่ได้ไกลปานใดนะเฮ้ยเจ้ <coughs> ก็บ่ได้ไกลปานใดเองว่ะ เสียมทีแต่มันหนาวเลยพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเสียหมอลำเรื่องก็ได้
ตัวหนาวนี่เลย
ตัวหนาวนี่แหละบ่ไหวปานใด
มันบ่หนาวเด้อเฮ้ย
เนาะ
ออกหน้าห้างเลย
โอ้ย ฮ้อนจะจวดเพราะว่า
โอ้ย
เหี้ย
แต่มันฮ้อนโพด เรียกแต่บ่ได้ไปจวดนะเฮ้ย
เสียดายว่ะ
ได้เด้
บ่ต้องซ้ำมันหลายเลยเฮ้ยจักไปสิได้พาเฮ็ดนาเด้อเฮ้ย
อืม
<coughs> หาคู่บ่ทันได้ปานนี้
โอ้ยช้าไว้เฮ้ยใครกว่ามันหก คู่นะ คู่นะว่าที่หลัง
แล้วมันขึ้นน้ำพี่หมอบเนาะปักดินในยามไถนาดำนา
เรื่องครูเรื่องทีมนะฮะทีหลังว่ากันทีหลังเด้อ
พายุเข้าฮอดมื้อใดพี่น้องผู้ใดรู้ก็เม้นมาบอกเราแหน่เด้อโอ๊ย บ่ไหวเฮาแนวนี้ ก็แม่นอยู่มันเข้าหน้านามันเข้าหน้าฝนเนาะหน้าทำนา บางคนก็บอกว่าอยากให้แม่น้องเท็นอยู่ลาวว่าซั่นเด้
อืม
เยอะ อยู่นี่แหละทำนาก่อนค่อยกลับว่าซั่น
เออ
บางคนก็ว่าคันแม่น้องเท็นบ่กลับไทยสิเลิกติดตาม <coughs> ติดตามแม่น้องเท็นเพราะว่ายายอยู่สุรินทร์นะอ้าว เว้าไปแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องแสดงว่าเขาเบิ่งเรานี่บ่แม่นเบิ่งนำเราเนาะเบิ่งนำยายบ่ <laughs> ยายเขาก็อยู่ดีมีแรงอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็แก่แล้วเนาะเฮามานี่เกือบ3ปีแล้วว่าซั่น
อืม
FC เพิ่นว่าเกือบ3ปีแล้วเดะว่าซั่น
แล้วแม่นอลีเฮ้ย
จักเองก็คิดว่าปีที่2เข้าบ่แม่นเขาว่าปีที่3แล้ว
ว่าบ่เฮ้ยปีที่สาม
<coughs> แม่นบ่เฮ้ยดำ
ปีที่สองนี่คือ
เอ็งก็ว่าปีที่2นะ
เอ้าเธอมาเดือนใด
เดือน8ดำนา5กรกฎาพี่น้อง
ฮะก็ได้หน้าหนึ่ง
เนาะ ก็แม่นแต่ว่าเจ้
อือ
ปีนี้ปีที่2เนาะเจ้เนาะ
ก็คือสิมาว่า3 ปีเฮ้ย
จังว่าเองก็งงอยู่พี่
เขาจะไปว่านี่แหละ
เฮาละว่าปีที่2กำลังย่างเข้ามาเฮามานี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า
เดือน8 ปีที่สองกำลังย่างค่ะ
ก็พังเบิ่งเนาะ จังว่าเฮ้ยเอ้ย ป๊าดโธ่งัวเพิ่นยังอยู่พู้อยู่ผายพู้น
ขึ้นมา
ของมันแต่ละค่ำเนาะ
หา
ยังมีอีก2-3งานพาเจ๊ดำแม่นไปหาอันนี้อยู่ดอก พ่อบ้านอยู่ดอก พอได้มาไถนาพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ มีหมู่ปากหมู่เว้าแหน่ เปิดเพลงจวดๆฮ้วยเจ้า หมากัดก็บ่รู้เมื่อยผู้ใหญ่นั่นก็นะ มันเป็นหยังจั่งกัดเพิ่นเฮ้ย
จ้ะ
เจ้าว่าเซไปตำมันบ่จักเนาะ
มาตัวนี้มาตัวนี้นางว่ะ
<coughs> มาลายนะ
เออ เดี๋ยวนางว่าไปซักยาเด้อ ย่านผิดบ่
พ่อแบ้ว่า มื้ออื่นพู้นแหล้วว่าซั่น <laughs> มื้ออื่นก่อนว่าซั่นได้ส่วงก่อนว่าซั่นเดะ จั่งไปซัก
จังว่าก็เลือกซักยา
แม่น
อยู่ ถามนางว่าปวดบ่ปวด ปวดนางว่าเฮ้ย นางว่าปวด
มื้ออื่นเช้าก็สิมีสองงานเนาะ งานแม่ใหญ่เงิงกับพ่อใหญ่พามแหน่ สิเฮ็ด เอากระดูกเขาธาตุเปลี่ยนธาตุใหม่เนาะ หรือว่าเจดีย์ใหม่นั่นล่ะ เฮ็ดสังฆทาน เฮือนบ่าวมีแหน่ก็ โอ้ย <coughs> ก็สิแบ่งกันไปนั่นล่ะ
เจ้ามันงัวเถิกบ่
ผักขะแยงใส่ถุงเฮาใหญ่ๆ เลย ปีนี้หมากม่วง เฒ่าแม่เสีย หมากม่วงก็บ่เป็นดอก บ่เป็นหมากเด้พี่น้อง บ่ มันดกเกินว่าซั่น เจ๊ดำว่ามันเลยเบิด
เห็นบ่กงโน่นนี่เนาะ
บัดนี้กกในเฮือนนี่ก็บ่เป็นอีกแล้ว สองต้นน่ะก็บ่เป็นอีก
แล้วก็มะม่วงแค่นั้นบ่แม่นสิไปเป็นดก
แม่น
โอ้ย โอ้ย เลาะไปเลาะมาก็ยังเห็นคือเก่า
โทรศัพท์นายเองนำไหมเฮ้ย
ปักมือก็ปวดมือได้พี่น้องเอ้ย
น้ำพี่หมอบ ต้นไหนหญ้ายุบเพิ่นว่า
พอดีน้ำแหลมๆ นะเฮ้ย
ปกติ <coughs> ต้นนี้มันสิเป็น ต้นนี้มันแซ่บได้ ยัดบก ปีนี้บ่เป็นซ้ำ กกอยู่ข้างเฮือนก็บ่เป็น หรือว่ามันไปกับอีแม่นำบ่จักแหละ หาก็สิหยุดตกหว่างบ่าย บ่ายๆ แล้วฝนก็นะ หากลม บาดนี้มันหนาว บรรยากาศบั้งไฟ ผู้ใดแพ้นี่ห่วยเนาะเฮ้ย
ว้า
ห้ามลงขี้ตมพี่น้องเอ้ย บั้งไฟเด้
จำสิค่ะ
จูเนียร์ เอ้ย ยังเกาะ <coughs> กุซี่ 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 เอ้า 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 มาเด้อ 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 แล่นหาอิหยังอะน่ะ กุซี่ มาเด้อ กุซี่ กุซี่ เฮ้ย หนุ่ม คือมันได้ยินเสียงเจ๊ดำ น้องแกน่ะ
ไปได้แล้ว
เออ
ปกตินะ คือเก่านะมันมีอยู่สาม แต่มา
กุซี่
แต่มาตื่นเช้ามันต้องเป็นหาหน่อย
กุซี่ กุซี่ กุซี่
กินไปแล้วตัวหนึ่งเหลือสี่
มันเป็นตาซังนะพี่น้อง ไอ้กุซี่นี่ <coughs> มันดื้อได
ยากะยานกเลี้ยงก็ได้
บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องจ้า ยามไฮ่ยามนามาแล้ว ก็เตรียมหน้าไฮ่หน้านา อย่าเฮ้ย ตัวนี้ ตัวซ้ายไม่ได้ยังเหลืออยู่เฮ้ย น้ำพี่หมอมนั่น <coughs> ป้า แต่เสียงกระตูหัวควันอากๆๆๆ นะ เสียงหัวอยู่งานยังได้ยินฮอดพี้เนาะ ลมมันส่งเด้ หัวนี่ก็สิได้ลาเลยพี่น้องเอ้ย หนาวแล้ว อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนนะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้ว